สะเทือนไทยลีก การท่าเรือจ่อคว้าโฟแบร์แนวรุกทีมชาติไทย ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีก อย่างการท่าเรือ FC จ่อคว้าตัวโฟแบร์อนันต์ยอดสังวาลแนวรุกทีมชาติไทย เสริมแกร่งเกมรุกฤดูกาลหน้า ซึ่งตอนนี้โฟแบร์อยู่ในแคมป์ช้างศึกชุดใหญ่ และมาดามแป้งก็อยู่ที่นั่น โดยการท่าเรือ FC หนึ่งในทีมเต็งลุ้นแชมป์ฤดูกาลหน้าแถมพกตัวหนึ่งใบไปลุยเอเชีย เวที ACL แนวรุกที่เอเย่นจำเป็นอย่างโกอุ้มธีราทร บุญมาทันดึงเข้าสู่ฟุตบอลอาชีพเต็มตัว จากนักฟุตบอลเดินสาย สู่เวทีลีกรองไทยลีกเลื่อนชั้นได้ไม่นาน มีชื่อติดทีมชาติไทยซีเกมครั้งแรก สุดท้ายไม่พลาดถูกทีมชุดใหญ่ช้างศึกดึงตัวลุยฟีฟ่าเดย์ทันที และล่าสุดกำลังจะไปร่วมทัพทีมใหญ่เพื่อไล่ล่าแชมป์ให้กับสโมสร เดอะแรบบิทปล่อยตัวสหรัฐปองสุวรรณย้ายซบต่อพิฆาต ย้ายขาดเดอะแรบบิทบีจี ปทุมยูไนเต็ดประกาศปล่อยตัวสหรัฐปองสุวรรณย้ายไปร่วมทีมกับสโมสรพีทีประจวบ FC โดยสัญญาถาวรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความเคลื่อนไหวของพลพรรคเดอะแรบบิทบีจี ปทุมยูไนเต็ดหลังฤดูกาลที่ผ่านมาทำผลงานได้ไม่ดี และมีการปรับเปลี่ยนทีมค่อนข้างเยอะ ล่าสุดได้ประกาศปล่อยตัวสหรัฐปองสุวรรณย้ายไปร่วมทัพพีทีประจวบ FC ทีมร่วมลีกในศึกไฮลักซ์รีโว่ไทยลีกอย่างเป็นทางการ สำหรับสหรัฐปองสุวรรณแนวรับฝั่งซ้ายวัย 26 ปีย้ายมาร่วมทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดในฤดูกาล 2016 ก่อนถูกปล่อยตัวให้เชียงใหม่ FC ยืมไปใช้งาน จากนั้นในฤดูกาล 2018 ย้ายกลับมาร่วมทัพเดอะแรบบิทอีกครั้ง และพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีก 2 ในฤดูกาล 2019 ต่อด้วยการคว้าแชมป์ไทยลีก 1 สมัยแรกของสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดในฤดูกาล 2020-2021 ในฤดูกาล 2021-2022 ย้ายไปค้าแข่งกับพีทีประจวบ FC ด้วยสัญญายืมตัว และกลับมายังถิ่น BG Stadium อีกครั้ง ในเลกแรกของฤดูกาล 2022-2023 รวมถึงลงสนามให้ BGPU ในรอบน็อกเอาท์ AFC Champions League 2022 ก่อนที่เลก 2 จะย้ายกลับไปอยู่กับพีทีประจวบ FC ด้วยสัญญายืมตัวเป็นหนที่ 2 ฝากผลงานลงสนาม 21 นัด ในรายการไฮลักซ์รีโว่ไทยลีก 2022-2023 และล่าสุดย้ายไปเป็นนักเตะใหม่ของพีทีประจวบ FC ด้วยสัญญาถาวร